เราขอสดุดีนักบุญองค์หนึ่ง ที่เรียนรู้ซึ้งถึงความรักของพระเจ้า ถือธรรมบัญญัติเชื่อตามพระ
พี่น้องที่รัก พระเป็นเจ้า สร้างมนุษย์มา ให้เป็นสิ่งสร้างที่ดีที่สุดของพระองค์ ในพระคัมภีร์ ได้บอกว่า พระเป็นเจ้าพระองค์สร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ ของพระองค์ ตามภาพลักษณ์ของพระองค์นั้น ก็คือให้เหมือนพระองค์ เหมือนตรงไหน เหมือนตรงที่มนุษย์นั้นมีจิตวิญญาณ มนุษย์มีร่างกาย มีสติปัญญา มีอำเภอใจ มีจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้น มนุษย์จึงเป็นสิ่งสร้างที่ดีที่สุดของพระเป็นเจ้า คำว่ามีอำเภอใจนั้น อีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่า น้ำใจอิสระ คำว่าน้ำใจอิสระนั้นก็คือว่า มนุษย์สามารถที่จะ เลือก สามารถที่จะเลือก คำว่าสามารถที่จะเลือกนั้นแสดงว่าอะไร แสดงว่าพระเป็นเจ้าพระองค์สร้างมนุษย์มานั้นไม่ใช่สร้างมาแล้วมัตตราสัง สั่งให้ทำนู่นทำนี่ โดยที่มนุษย์นั้น จะเป็นหุ่นยนต์ ก็หาไม่ พระองค์ให้มนุษย์นั้น มีเสรีภาพ มีอำเภอใจ มีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่ว่าพระองค์ก็บอกว่าการเลือกนั้น ถ้าเลือก ไปทางขวา จะได้รับความรอด แต่ถ้าเลือกไปทางซ้าย ชีวิตจะล่วง ถ้าเลือกไปทางขวา ชีวิตจะรุ่ง ถ้าเลือกไปทางซ้าย ชีวิตจะล่วง พระองค์บอก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ด้วยความที่มนุษย์นั้น มีความอ่อนแอ มนุษย์ทำตาม กิเลส กิเลสคืออะไร คือความโลภ ความโกรธ ความหลง โลภะโทสะโมหะ โลภะ มันยังรวมถึงคำว่าราคะ คือการทำอะไรก็แล้วแต่ เพื่อตัวเอง เอาเข้าสู่ตัวเอง ทำเอา ไม่ใช่ทำให้ โทสะ ความโกรธความฉุนเฉียว ส่วนความหลงคืออะไรพี่น้อง ความหลงนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ความหลงนี้คือ การที่แยกแยะไม่ออกว่าอะไรถูกอะไรผิด หรือบางทีตรงกันข้ามด้วยซ้ำไป ก็คือ เห็นถูกเป็นผิด เห็นผิดเป็นถูก หรือที่เราใช้คำว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว นี่คือความหลง แยกแยะไม่ออก เหมือนปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่บางทีแยกแยะไม่ออกว่า อะไรถูก อะไรผิด และส่วนมากก็จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเพราะอะไร เพราะสิ่งต่างๆในโลกนี้ มันจะเคลือบ ภายนอกไปด้วยความสวยงาม เคลือบไปด้วยความหวาน แต่ข้างใน มันเป็นยาพิษ ข้างในมันเป็นยาพิษ พี่น้องลองพิจารณาดู หลายสิ่งหลายอย่างเลย นะครับในชีวิตประจำวันของเรา นะที่เราได้ใช้เสรีภาพ ในการเลือก โดยการ เห็นว่า สีมันสวย ภายนอกมันสดใส มันดึงดูด แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในนั้นมันคือยาพิษชัดๆ เพราะฉะนั้นทำไม เอวา เมื่อมองดูผลไม้ต้นที่อยู่กลางสวนแล้วโอ้โห ผิวมันสวย มันงดงาม มันน่ากิน และที่สุดก็หยิบมากิน แต่ปรากฏว่ามันเป็นผลไม้พิษ เมื่อมนุษย์ผิดพลาดอย่างนี้ ที่สุดแล้ว พระองค์ยังรัก เห็นไหมครับพี่น้อง เพราะนั้นแบบอย่างขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นก็คือว่ามนุษย์จะผิดพลาดขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่พระองค์ยังรัก พระองค์มีแผนการที่จะช่วย แต่การที่พระองค์จะช่วยมนุษย์สำเร็จนั้นเป็นยังไงพี่น้อง ตั้งแต่บทอ่านที่หนึ่งแล้วจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ ประกาศกอิสยาห์ ร่วมมือกับพระเจ้า ในการเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการประกาศพระประสงค์ ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ชี้แนะแนวทางประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้รู้ว่า ไปซ้ายผิดนะ ไปซ้ายล่วงนะ แต่ไปขวาลุ่งนะ พอมาถึง นักบุญเปาโลนักบุญเปาโล ก็ ยอมเป็นผู้ที่ร่วมมือกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พอมาถึงพระวรสารในวันนี้ที่พี่น้องได้อ่านพร้อมกัน ใครคือผู้ที่ร่วมมือกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเอง แม่พระ และที่เป็นพระเอกในวันนี้ก็คือนักบุญโจเซฟ นักบุญโจเซฟนั้นถ้าเรามองดู ชื่อภาษาอังกฤษนะ J O S E P H โจเซฟ มันมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่สองตัวนะ ที่ว่าทำไมนักบุญโจเซฟเนี่ย จึง ร่วมมือกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ร่วมมือกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เขามีคุณธรรมอะไรท่านมีคุณธรรมอะไร นะตัว J โอเค justice ความยุติธรรมความชอบธรรมแต่ตัวที่สองเนี่ยคือตัว O เนี่ยพี่น้องโจเซฟนะ ตัว O ก็คือ obedience obedience คืออะไร คือความนอบน้อมเชื่อฟัง เห็นไหม มันตรงกันข้ามกับเอวา ที่ไม่นอบน้อมเชื่อฟัง ตรงข้ามกับอาดัม ที่ไม่นอบน้อมเชื่อฟัง อยากเป็นใหญ่เลยไปกินผลไม้ที่ปีศาจมันหลอกลวง แต่โจเซฟ ตรงกันข้ามกับอาดัมและเอวา obedience คือนอบน้อมเชื่อฟัง ตัวไหนอีกพี่น้องตัวสุดท้ายเลยตัว H คือ humility คือความสุภาพถ่อมตน เห็นไหมครับคนที่จะประสบความสำเร็จ แผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นจริงเป็นจังได้ ไม่ใช่เราปล่อยให้พระเป็นเจ้าออกแรงแต่เพียงฝ่ายเดียว เราจะต้องทำแบบที่โจเซฟและมารีเปาโลและอิสยาห์ทำ ร่วมมือกับพระองค์แต่การที่เราจะร่วมมือกับพระองค์ได้นั้นเราต้องมีคุณธรรม นอบน้อมเชื่อฟัง obedience และสุภาพ คือ humility เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณพ่อจึงอยากจะ สรุปว่า มนุษย์ไม่เข้าใจแผนการของพระเป็นเจ้าทั้งหมดหรอก แผนการของพระเป็นเจ้านั้น มีเอาไว้เพื่อประโยชน์สูงสุดของมนุษย์ แผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะสำเร็จโดยมนุษย์ต้องร่วมมือ มนุษย์จะร่วมมือกับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้แม้ว่าตอนนั้นจะไม่เข้าใจ ก็โดยการที่เขาต้องมีคุณธรรม ความนอบน้อมเชื่อฟัง และความสุภาพถ่อมตน เหมือนพ่อแม่มารีและนักบุญโจเซฟที่เป็นตัวอย่างของเราเป็นตัวอย่างแก่เราในวันนี้ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
โยเซฟท่านนักบุญที่โปรดปรานของพระเจ้า ฟังเราเฝ้าวิงวอนโปรดเสนอเพื่อเรา โยเซฟท่านเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมอันสูงเด่น โปรดเป็นผู้เสนอวิงวอนเพื่อเราเถิด